ตามคำเรียกร้องครับ VjitBlog Channel ฮะ วันนี้จะมาแก้ทรงเสื้อ นักเรียนฮะนักเรียนนักศึกษาเสื้อขาวฮะ อันนี้ขยับไม่มากครับ ความยาวแขนขึ้น ข้างเข้า ข้างละครึ่งนิ้ว ตัดชายนิดนึง ก็ใหญ่ไม่มากแต่ต้องการเข้ารูป อ่ะ ให้ดูวิธี ทำด้วยครับ มาดูวิธีการทำเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้อง เลาะครับ แกะปลายแขนออกเพราะว่าต้องขึ้นนิ้วหนึ่งเฮ้ยไม่ถึงนิ้วนึงพับหนึ่ง ตอนก็คือเลาะเลยฮะเลาะตะเข็บออกเลย ง่ายมาก ใช้มีดคมๆเรานี่เลยฮะ ปาดได้ตรงที่มันเป็นรอยเย็บ ไม่ต้องไปปาดตัวเสื้อเขานะเดี๋ยวมันจะขาด ที่จริงลิกซุกโซ่ไม่ต้องเป็นต้นใช้มีดโกนก็ได้ฮะ ใช้ปลายกรรไกรเราแหลมนี่แทะได้เลย เพราะว่าเขา เย็บโรงงานแล้วมันจะเป็นลูกโซ่ฮะ ง่ายต่อการเลาะ ต้องหาเหลี่ยมให้เจอฮะ ก็นี่แหละฮะเทคนิคการเลาะลูกโซ่ มันมีปมอย่างนี้ถ้าหลุดได้ก็คือ ทำไมมันเบลออย่างนั้นนะกล้อง
อืม
ดึงมาเลยฮะปุ๊ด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 ถ่ายกันมา
อืม
เดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องแป๊บนึง ดึงเลยครับ แค่นี้เองครับการเลาะเสื้อ ต้องมีเทคนิคการเลาะ ได้เรียบร้อยแล้ว ตรงไหนที่ยังไม่หลุดแล้วก็แกะดึงไปเรื่อยๆ เพราะบางทีมันจะมีย้ำอยู่ ย้ำเป็นปมนิดนึง มีดโกนก็ต้องระวังนะเพราะมันจะขาดง่าย โดนเสื้อไปเดียวก็ไปแล้ว ไกลไปหน่อย แค่นี้ก็น่าจะพอ จากนั้นก็รอปลายแขนนะ ระวังที่สุดฮะมีดโกนนี่คมมากเลย ไม่โดนผ้าก็โดนมือตัวเองสองอย่างเอง จนมากจะโดนผ้าขาด เพราะว่าต้องใช้ความชำนาญ ขั้นสูง ปาดเฉพาะที่ได้ที่ เป็นรอยไหมที่เย็บไป ใช้มีดโกนนี้มัน ความ เร็วมันจะเร็วฮะใช้มีดโกนแต่ว่า มันค่อนข้างเสี่ยงกับผ้าขาด แต่เราไปใช้เข็มเลาะเข็มที่เป็น งัดออกทีละเส้นแป๊ดแป๊ดทีนี้ก็เลาะกันนะไอ้เข็มเลาะเนี่ยมันช้ามากกว่าจะเลาะแขนนี้ประมาณชั่วโมงนึงกว่าจะเสร็จ ข้อดีคือ ผ้าเรามันไม่เสี่ยงต่อการขาด ก็ไม่แน่เหมือนกันนะถ้าเกิดแทงผิด แทงไปโดนผ้าเสื้อขาดก็มีเข็มเลาะ นี่อยู่ที่ ความระมัดระวัง ของช่างแต่ละบุคคลนะ ทีนี้เราก็ตีขึ้นเข้าไปครับตัดแขนมันก็ตัดแขนเข้าไปนะฮะ ต้องการความยาวขนาดไหนแล้วก็ อันนี้ดูมันจะไม่ยาวมากเท่าไหร่หรอก8 นิ้วก็พอแล้ววะ เนาะ สั้นมากมันไม่งามนะเสื้อดูท่าทางมันไม่รอ ก็จะครึ่งนิ้วก็พอฮะครึ่งนิ้วก็พอจากรอยเดิมมา สีได้มันแดงจึงขึงใช่ไหม ทีนี้ฮะ นี่เลย ช็อกลงข้างบนข้างล่างครับไม่ช็อกผ้า จะได้ระดับเดียวกัน นะ ที่เหลือเราก็แต่งให้มัน งาม ก็มี เพื่อนๆได้เม้นมาว่าอยากรู้วิธีการแก้เสื้อนักเรียนแก้ทรงเสื้อนักเรียนก็จัดให้แล้วครับวันนี้ แก้ทรงตัดแขนตัด ชายครับวันนี้ อันนี้คือแขนฮะให้ดูฝั่งเดียวพอ จากนี้แล้วก็ เราต้องไปเย็บแขนก่อนครับ เย็บแขนถึงมา เก็บข้าง แต่วันนี้ก็ลองขีดให้ดูเลยยังไม่ต้องเย็บแขนมันนะ แขนก็ครึ่งเดียวครับครึ่งนิ้วครับไม่ใช่ครึ่งเดียว ตีเส้นไปเลย แขนก็เหมือนกันครับ จุ๊บ ตรงนี้ก็เบี่ยงออกนิดนึงฮะตรงปลาย แต่ไม่สำคัญนะเพราะว่าเราเย็บปลายแขนมันมีรังอยู่แล้วเย็บปลายแขนก่อน ถ้าเกิดกรณีที่เราเย็บข้างไม่เย็บปลายแขนที่หลังเราถึงจะบานตรงปลายเนี้ยเพื่อที่จะ เพื่อที่จะไม่ให้มันลังตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นเทคนิค ต้องมาตรงไหนก็ตรงนั้นเพราะว่าหลังจากที่พับขึ้นไปมันจะเวลาเย็บมันจะไม่ลังแต่เราเย็บตรงนี้ก่อนไม่มีทางลังฮะ เย็บปลายแขนแล้วถึงมา เย็บตัวแขนที่หลัง เอาละเดี๋ยว หลังจากที่เราตีเส้นเรียบร้อยแล้วมากเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ขั้นตอน ต่อไปคือเย็บฮะ นี่ฮะเส้นที่เราตีไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้ปลายเล็กเราเย็บไว้ก่อนครับเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นโต๊ะพับไว้ เราเอาแบบง่ายๆที่จริงอยากให้งานละเอียดก็ต้องขึ้นไปพับ ใช้ตะลิดพับเป็นรอยมันจะได้ งานจะได้เรียบร้อยครับ แต่ว่าเราเอา ความง่ายความเร็วไว้ก็เลยใช้เย็บไปเลย แล้วก็มาเย็บ ที่จะเป็นปลายแขนจริงๆแล้วครับ นี่ไหมฮะ ตรงที่ผมบอกให้ฟังว่า มันขาดไปเนี่ยตรงนี้ ถ้าเกิดเราไปเย็บทีหลังเย็บตัวแขนก่อนมาพับแขนทีหลังนะมันจะเหลือทันที แต่ถ้าเราเย็บก่อนเนี่ยมัน สามารถดึงวงแขนเข้าทีหลังได้ครับ ดึงปลายแขน สมัยก่อนช่างนะจะเย็บตัวก่อนมาเย็บปลายแขนทีหลังนี่ปัญหามันเยอะ แต่ทุกวันนี้ช่างพัฒนามาฮะ ก็มาเย็บปลายแขนก่อนแล้วมาเย็บตัวทีหลัง จะได้ไม่มีปัญหา ฮะ เห็นไหม ก็เรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับปลายแขน เราต้องการปลายแขนขนาดไหนเล็กใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ มาตีเข้าทีหลัง6 นิ้ว 7 นิ้วก็สุดแล้วแต่ครับ จากนั้นแล้วก็ ตรงนี้ผมยอที่ปลายแขน6 นิ้ว 6 นิ้วครึ่ง นี่ฮะ6 นิ้วครึ่งก็อยู่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้มาประมาณครึ่งนิ้ว เก็บข้างครับ ที่จริง ชายก็ต้องตัดแต่งให้เรียบร้อยแต่วันนี้เอา แบบ รวดเร็วครับยังไม่ได้แต่งข้างก่อนเลย เข้าครึ่งนิ้ว 6-7 นิ้วก็ได้ฮะ นี่มาแต่งนิดนึง เสร็จไปแล้ว ด้านหนึ่งครับนี่ด้านหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง ง่ายครับ แก้เสื้อ ไม่ใช่ช่างก็ทำได้ครับ ถ้าดูคลิปผมยังไงก็ทำเป็น เพราะว่าลงรายละเอียดไว้ค่อนข้างที่ ละเอียดมากเลย ร้อย ไปเดินวงแขนครับเดินปลายแขนครับ จักรนี้โบราณมากครับผมซื้อมามือสอง ได้ประมาณ 8-9 ปีแต่ก็ใช้มาก่อนนั้นประมาณ 20 กว่าปีแล้ว จากตัวนี้ราวๆ อายุการใช้งานประมาณ 30 ปีได้ครับ แข็งมาก เรียบร้อย ชอบแดงทีละวะ แดงก็เลยดีฮะ จากนั้นก็มาแต่งปลายครับขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ถ้าทำเป็นขั้นเป็นตอนมันจะไม่เข้ามันจะไม่งงฮะมันจะงานจะรวดเร็วมาก แล้วก็ งานไปตามสเต็ปนะฮะงานจะไม่มีปัญหา เรารู้จักสเต็ปรู้จัก จะแก้อันไหนก่อนอันไหนหลังฮะ สำหรับ คนเป็นช่างจริงๆจะรู้สำหรับมือใหม่ก็ค่อนข้างเงอะงะ นี่นะฮะก็โค้งมาตามส่วนเก่าที่เขาโค้งไว้อะก็เป็นชายครับ เราต้องการ สั้นยาวขนาดไหนก็ วัดขึ้นไปจากชายเดิม อันนี้ตัดไม่มากครับ ตายหาแล้วจับ เรียบร้อยไปเลย ขั้นตอนแรกอันนี้ต้องขึ้นเตาครับถ้าไม่ขึ้นเตา พับยากแน่นอนเพราะว่ามันเป็นโค้งครับ ถ้าเขามีแป้งเปียกนี้มันจะดี นี่ นะ เขาเรียกแป้งเปียกฮะไม่ใช่ขนมนะฮะห้ามไปกินเด็ดขาดเลย เพราะว่ามันมีสารกันบูด แปะไปเลยฮะ จึ๊ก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  เปิดเตา ก็ให้มันร้อนนิดนึง พับไปเลยครับ เทคนิคง่ายๆเลย พับทบเดียวฮะ ทบที่สองเราไปขึ้นจักรพับทีเลย ก็สุดแล้วแต่ถ้าใครจะพับสองเลยก็ได้ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องพับสองนะครับไป ม้วนในจักรเลย ก็เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ขึ้นจักรเลย มันจะง่ายสำหรับถ้าเกิดเราพับมา ทีแรก ถ้ามาม้วนสองทบเลยยากเลยครับยังไงก็ไม่ได้ผมว่าไม่ยากธรรมดาแล้วไม่ได้เลย พับมาก็ได้เลย ง่ายครับ ก็ เป็นอันที่เรียบร้อยครับ สำหรับการแก้ทรงเสื้อ นักเรียน หรือว่าเสื้อเชิตทั่วไปนี่แหละฮะ ก็ใช้หลักการเดียวกัน คือ มันจะไม่ต่างอย่างนี้แหละฮะแก้ทรงเสื้อก็อย่างนี้ลักษณะนี้ ถ้าเกิดอันนี้มันไม่ขยับไหล่ถ้าขยับไหล่มันก็คือตัดไหล่ขึ้นมาอีก แต่ว่าไหล่ น่าจะได้ เป็นไงครับ วิธีแก้ทรงเสื้อง่ายๆครับ ถ้ารู้จักสเต็ปวิธีทำมันจะ ง่ายต่อการทำเสื้อแล้วก็ประหยัดเวลาแล้วก็ทำถูกวิธีถ้า ว่าไปตามอย่างก็คือ เลาะก่อนเลาะตรงไหนก่อนแล้วก็เย็บตรงไหนก่อนมันจะได้เร็ว ถ้าไปมั่วอะไร ไม่รู้จากขั้นตอนก็ช้านิดหนึ่ง เนี่ยง่ายๆเทคนิคการแก้ทรงเสื้อ ฝากติดตามด้วยนะครับ VjitChannel ครับ